สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวกาชาปอง Street Fighter แต่ทุกคนอาจจะเห็นหน้าตาแปลกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันครับ ไปกันเลย
You are not as tough as.
เอาละครับ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้อาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวกาชาปองที่ Street Fighter X กับ Grape Brain นี่ Grape Brain หลายๆคนอาจจะงงคืออะไร เขาคือศิลปิน art toy นะครับ ถ้าบ้านเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวแมว แมวที่ไม่มีตาแต่ตาจะอยู่ที่มือเนี่ย เห็นเห็นที่ตัวนี้ไหมเนี่ยแซงกีฟก็ได้เนี่ยแซงกีฟจะเป็นแมวทำท่าเนี้ย แต่ว่าจะเป็นแมวขาวๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ทุกคนจะคุ้นอย่างนั้นว่าเป็น art toy ที่มาก่อนพวกแบบกล่องสุ่ม Pop Mart อะไรนะ เขามีมาสักพักแล้วเป็นศิลปินที่แบบช่วงนั้นก็ฮิตอยู่ แต่บ้านเราก็ยังพอเห็นได้เรื่อยๆ แต่จะเป็นแบบเฉพาะกลุ่ม แต่ตัวเนี้ยเขาจะมา co กับ Street Fighter ทำให้ออกมาเป็นอย่างที่เห็นแล้วในชุดเนี้ยจะมีทั้งหมด สี่ แบบ ใบปิดเขาจะมี สี่ แบบ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันดีกว่าครับผม นี่มาดูที่แซงกีฟแซงกีฟนี่จะเหมือนไอตัวแมวสุด แต่ว่ามา มา มาเป็นแบบแซงกีฟถือว่าสวยน่ารักมาก ผมตามหามานานมาก เพิ่งจะได้มาเร็วๆนี้ ถามว่าถ้าไม่เคยเห็นเลย เพิ่งมาเห็นเมื่อไม่นานนี้แล้วรู้สึกถูกใจมากและอยากได้มากก็เลยแบบพยายามเดินจนแบบอยู่ดีๆอ่ะของมันจะเป็นของเราครับผม มันก็จะเจอโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเคยเคยไปดูที่อื่นแล้วชุดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะสี่แค่สี่ตัว ถือว่าแพงอยู่นะสำหรับกาชาปอง ตอนแรกจะตัดสินใจซื้อในราคานั้นนานแล้วแต่ว่าของของเราอ่ะมันจะเจอตัวที่ถูกกว่านี้ก็เลยยังไม่ซื้อจนมาเจอชุดเนี้ยที่ราคาไม่ถึงพันก็เลยมาเนี่ยข้างหลังข้างหลังเขาจะมีปาก เรามาดูที่ชุนหลีกันต่อ ชุนหลีนี่สวยสวยแบบอือหือ ปากสวยอะไรสวยการลงสีสวยมันดูแบบละมุนเข้ากันไปหมดเลย ถ้าจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีตานะถ้าถ้าสังเกตเห็นไหมเขาจะไม่มีตา นี่ท่าก็น่ารักนี่ฝั่งนี้เห็นชัดเลยว่าไม่มีตาเห็นไหมตาจะมาอยู่ที่มือ เพราะศิลปินคนนี้เขาเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบอย่างเงี้ยตามาอยู่ที่มือ โอ้ถือว่าสวยเป็นแบบไม่รู้อ่ะมันดูแล้วมันถูกจริตมากไม่รู้ว่าใครเป็นโรคจิตเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่ามันเห็นแล้วมันต้องแบบต้องมีอ่ะแล้วตัวนี่ตัวตัวเด็กของเราพระเอกตัวนี้รู้สึกว่าถ้าแยกอาจจะขายแพงกว่าเพื่อนเลยมีสองตัวนี้มีชุนหลีชุนหลีกับริวที่จะแพงตัวเรียวนี่ก็สวยนะดูตาเลยว้าอย่างเท่ แล้วท่าก็สวยด้วย ใครมีก็โชคดีด้วยครับผมว่าราคาไอ้พวกเนี้ยบอกเลยว่าพอมันหายากอะราคามันไม่มีลงแน่นอน นอกจากเราจะฟุกแบบเจอคนที่ คนที่เขาอาจจะไม่รู้ราคาขายหรือว่าราคาที่เล่นกันเขาก็เลยแบบมาปล่อยถูกๆใครใครฟุกก็ หาซื้อเก็บไว้นะครับ อันนี้บังก้านี่ตูดมีสายฟ้า มีสี่มือเนี่ยบางตัวบางตัวเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหน้าอย่างเงี้ยมีสี่มือ ที่มันไม่ใช่แบบเป็นมือที่ตานะแต่ว่ามันก็จะเป็นสับหลายอย่างเงี้ยมันจะออกมามีสองแบบ ก็ถือว่าสวยนะ อ่าวันนี้มารีวิวให้ดูกันสั้นๆครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวไว้เจออะไรดีๆเดี๋ยวจะเอามาอวดกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมขอตัวไปหาที่อยู่และชื่นชมมันก่อนครับผมอย่างสวย ไหวเลย อาบูเกต
And anyone who betrayed, anyone I have to face, I'll wipe them out like the plague.